เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะ ใครที่เป็นแฟนเครื่อง Nintendo Switch ครับ ก็น่าจะจำได้ว่าเมื่อตอนที่เครื่องวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มันจะมีมินิเกมเกมหนึ่งที่วางจำหน่ายมาพร้อมกับเครื่อง แล้วก็สร้างกระแสความแปลกใหม่ฮือฮาได้พอสมควร มันมีชื่อว่า One Two Switch ครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จพอใช้ได้นะ ทำยอดขายไปถึง สามจุดห้า ล้านชุดด้วยกันครับ มันอาจจะไม่ใช่เกมที่มีกราฟิกสวยงามมากๆ มีระบบการเล่นที่ซับซ้อนอะไร แต่ว่ามันเป็นเกมที่สามารถโชว์ศักยภาพ ฟังก์ชัน แล้วก็ฟีเจอร์ของเครื่อง Nintendo Switch ได้ดีมากๆครับ ตัวเกมภายในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมินิเกมต่างๆมากมาย จะใช้ฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นตัว controller เนี่ยจับมาเขย่า จับมาบิด จับมาหมุนอะไรต่างๆนะ ซึ่งก็เล่นกันได้เพลิดเพลินดีเลย คนที่ไม่ใช่เกมเมอร์ก็ยังสามารถเล่นได้ด้วย ในตอนนี้ครับ หลังจากที่มีข่าวหลุดข่าวลือแพร่สะพัดกันมานานว่า Nintendo เนี่ยซุ่มพัฒนาภาคต่อ แล้วก็ไม่มีการปล่อยข่าวหรือว่าไม่มีการกำหนดวันวางจำหน่ายใดๆนะ จนกระทั่งวันนี้นะ มีการประกาศมาแล้วว่าภาคต่อของเจ้าเกมนั้นมีชื่อว่า Everybody One Two Switch เตรียมจะวางจำหน่ายแล้วในวันที่ สามสิบ มิถุนายน หรือว่าสิ้นเดือนนี้เองเลยนะ เร็วมากๆ ด้วยสนนราคาที่สามารถ พรีออเดอร์ได้บน eShop ตอนนี้ สามสิบ เหรียญครับ ก็ต่างกับเกม Triple A ทั่วๆไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะ และพร้อมกันนี้ครับ เมื่อจะมีเกม One Two Switch ออกมาใหม่ Nintendo เองก็ยังมีการประกาศ Joy-Con สีใหม่ยกเซตนะ เป็นสี่สีและเป็นแนวพาสเทลทั้งสิ้นครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยสีม่วงอ่อน เขียวอ่อน ชมพูอ่อน แล้วก็เหลืองอ่อน ก็ดูแล้วเป็นสีสันที่สวยมากๆนะ ใครที่จะซื้อไปเพื่อที่จะประกบเอาไว้เล่นพร้อมกับ One Two Switch หรือว่าชื่นชอบในสีสันของมันอันนี้ก็รอจับจ่ายกันก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ประเด็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ครับ ผมมีรายงานเกี่ยวกับความคืบหน้าของเกม Silent Hill Ascension มารายงานให้ทุกคนได้ทราบกัน เมื่อ เจ็ด เดือนก่อนครับ มีการจัดงาน Silent Hill Transmission ขึ้นมา แฟนเกมสยองขวัญก็ได้มีโอกาสที่จะโห่ร้องด้วยความยินดีว่าหนึ่งในแฟรนไชส์เกมระดับตำนานอย่าง Silent Hill ครับ กำลังจะได้กลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้ง เพราะต้นสังกัดอย่างโคนามิเนี่ยได้คิดใหญ่ครับวางแผนที่จะทวงคืนตำแหน่งมหาอำนาจของวงการเกม โดยการรื้อเอาโปรเจกต์ซีรีส์เกมดังๆของพวกเขามาปัดฝุ่นใหม่กันอีกครั้งนะ โดยเริ่มต้นจากเกมสยองขวัญอย่าง Silent Hill นะครับ ในวันนั้นเนี่ยเราได้เห็นโปรเจกต์งานของ Silent Hill ถึง ห้า ชิ้นด้วยกันได้แก่ Silent Hill ทู Remake Silent Hill Town four Silent Hill F แล้วก็ Return to the Silent Hill ซึ่งจะเป็นภาพยนตร์ตัวใหม่นะครับ โปรเจกต์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะตรงไปตรงมาครับ นั่นก็คือเป็นการรีเมคภาคหลัก เป็นการสร้าง spin-off ขึ้นมา แล้วก็เป็นการทำภาพยนตร์ใหม่อีกภาคหนึ่ง แต่จะมีโปรเจกต์ตัวสุดท้ายที่มีชื่อว่า Silent Hill Ascension ที่ทุกคนก็อาจจะยังงงๆว่ามันคืออะไร เพราะว่าคำอธิบายเองก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับ ผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมใหม่มาครับ สรุปใจความได้ว่า Silent Hill Ascension เนี่ยคือเว็บซีรีส์ที่สร้างด้วย ซี จี Computer Graphic เนี่ยแล้วก็เป็นเกมด้วยนะครับ มีการดำเนินเนื้อเรื่องผ่านหลายตัวละคร และก็จะมีการ stream ให้กับผู้ชมได้มาดูแล้วก็มีส่วนร่วม interact ไปกับตัวเกมกัน โดยเรื่องราวของมันจะเกิดขึ้นในจักรวาลของ Silent Hill แล้วก็ถูกขับเคลื่อนด้วยการมีส่วนร่วมของผู้ชมครับ มันจะมีองค์ประกอบของความเป็นเกมอยู่บ้าง แต่ว่าจะเป็น gameplay ง่ายๆ เช่นพวก point and click แล้วก็แก้ปริศนา การเล่น การรับชม และการมีส่วนร่วมในการ stream แต่ละครั้งเนี่ย จะทำให้ผู้เล่นได้รับเครดิตมารูปแบบหนึ่งเพื่อนำไปใช้ในการกำหนดทิศทางของตัวเกมได้ครับ การมีส่วนร่วมแล้วก็การกำหนดทิศทางภายในเกมเนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร โอกาสรอดชีวิตของแต่ละตัวละคร หรือว่าเส้นทางที่ตัวละครแต่ละตัวจะดำเนินไป เท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยเหมือนว่าจะมี สาม เส้นทางนะครับ ก็คือจะเป็น path ของ Redemption Suffering แล้วก็ Damnation ครับ ธีมของเนื้อเรื่องเนี่ยคือประเด็น Intergenerational Trauma แปลเป็นไทยก็น่าจะประมาณว่า สภาวะการได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น อันนี้ผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีศัพท์การแพทย์นะ แต่ว่านี่คือผมแปลด้วยความหมายที่ผมตีความเอานะครับ คือกรณีที่พ่อแม่เคยประสบเรื่องราวเลวร้ายทางอารมณ์มา ก็จะส่งผลต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ตัวอย่างที่อาจจะพอทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ก็อาจจะเป็นเรื่องการหย่าร้าง ความรุนแรงในครอบครัว การใช้แอลกอฮอล์หรือว่าการละเมิดทางเพศนะครับ จะส่งผลให้เด็กรุ่นต่อๆไปเนี่ยมีพฤติกรรมทำนองเดียวกัน ทีมงานได้ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญในประเด็นนี้ครับ เพื่อที่จะสามารถนำเสนอ และก็เป็นตัวแทนให้กับผู้ประสบปัญหานี้ได้อย่างชัดเจนและเที่ยงตรงที่สุด รวมถึงการสร้างตัวละครที่มีเสน่ห์เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็น่าสนใจ เพราะว่ามันจะเป็นตัวตัดสินความเป็นความตายของซีรีส์นี้เลย ตัวเกมจะมีระยะเวลาออกอากาศอยู่ประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ มันจะมีความเคลื่อนไหวในทุกวันแล้วก็ทุกสัปดาห์นะ มีการ recap สรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้น โดยบทสรุปของเนื้อเรื่องภายในเกมทั้งหมดจะถือเป็น canon ครับ ที่ส่งผลกับเรื่องราวภายในจักรวาลของ Silent Hill โดยรวม แต่หลังจากที่มีการออกอากาศจนจบรอบแรกไปแล้วเนี่ยจะมีการเล่นแล้วก็ออกอากาศรอบใหม่ในรูปแบบ New Game Plus ขึ้นมาด้วยครับ ฟังดูแล้วก็น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามนะครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะ ตอนนี้ผมจินตนาการว่ามันคงจะเหมือนเกมจำพวกเอ่อ The Dark Picture Anthology นะครับ แบบว่าเปิดให้คนอื่นเข้าไปดู แล้วก็มีส่วนร่วมได้เป็นจำนวนมาก ซึ่งฟังดูแล้วไอเดียก็ไม่เลวนะครับ แต่ว่า execution การใช้งานการทำจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรสนุกมากน้อยแค่ไหน engaging กับผู้เล่นมากแค่ไหน อันนี้เรามารอลุ้นหน้างานกันครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ